เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าในน้ำยางหนึ่งเม็ดเนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ เพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับมีของแข็งครับ ของแข็งนะครับอยู่ในน้ำยางหนึ่งหยดเนี่ยนะครับยี่สิบสองถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและอย่างที่สองครับคือเนื้อยางแห้งนะครับหรือ ดี อาร์ ซี ยางแห้งนะครับตรงนี้มีอยู่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื้อยางแห้งนะครับและอย่างต่อมาครับคือสารพวกโปรตีนนะครับมีอยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโปรตีนนะครับก็คือวิตามินนี่แหละครับอ่าอยู่ในเม็ดยางหนึ่งเม็ดนี่นะครับมีอยู่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและอย่างต่อมาครับอย่างที่สี่ครับคือสารเลซิน สารเลซินคือสารแยกน้ำนะครับแยกน้ำแยกอ่า ของแข็งนะครับแยกน้ำแยกน้ำยางออกจากกันนะครับอันนี้มีอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับและอย่างต่อมาครับคือสารคาร์โบไฮเดรตครับ คาร์โบไฮเดรตครับก็คือจำพวกแป้งนะครับพวกแป้งนะครับอันนี้มีอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับคาร์โบไฮเดรตนะครับและอย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายครับคือสารอนินทรีย์นะครับสารอนินทรีย์คือสารประกอบคาร์บอนนะครับสารประกอบคาร์บอนก็พวกอะไรอ่ะ อ่าโพแทสเซียมนะครับอ่าซิลิเนียมนะครับ อ่าโบรอน เหล็กสังกะสีโมลิบดีนัมพวกนี้นะครับเป็นสารประกอบคาร์บอนนะครับเพราะนั้นนะครับในน้ำยางหนึ่งเม็ดนี้นะครับประกอบไปด้วยห้าสิ่งดังที่ผมกล่าวมานี้นะครับ